ส่วนช่วง 3 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะมีรายงานเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์ใกล้ตลาดดอกไม้ถนนไปรษณีย์ในตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้ทั้งหมดแต่ปรากฏความเสียหายไปหลายคูหาค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ได้ทำการปิดกั้นบริเวณตรงแยกประตูจีนและเชิงสะพาน นครพิงค์ด้านทิศตะวันตกเรียบร้อยนะครับปิดกั้นไม่ให้รถประชาชน
ขณะที่กู้ภัยอยุธยาค่ะได้รับรายงานว่ามีเด็กชายวัย 4 ขวบ ถูกพลุตกใส่ศีรษะนะคะจนทำให้มีบาดแผลฉีกขาด ระหว่างที่ไปเที่ยวชมการประกวดนางนพมาศภายในสถานที่จัดงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณแม่ก็เล่าว่าพาลูกมาดูงานลอยกระทงนะคะทีนี้ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้กับเวทีการจัดประกวดนางนพมาศมีการจุดพลุดอกไม้ไฟกันจากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงลูกชายร้องไห้แล้วก็เห็นว่ามีเลือดออกที่ศีรษะจึงแจ้งเจ้าหน้าที่
แตกออก
ก็รู้สึกเสียใจนะคะที่ลูกชายต้องมาโดนลูกหลงจนบาดเจ็บกังวลว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ
ตกไปหน้าพิธีกรเหรอ ตอนนั้นพี่นั่งอยู่ตรงไหน โดนหัวเลยเหรอครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเลยอาจารย์ในเลือด
อ๋อควันขึ้นเลยเหรอ
มันเหมือนเศษหินที่มันแตกลงมาแบบ
อ๋อระเบิดแต่มันใส่ก้อนหินด้วยอ่ะ
ก้อนมันใหญ่ ใช่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันเป็นก้อนมาแบบดังปุแล้วเหมือนอะไรควันมันออก
จุดนี้นะคะผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าใกล้กับสถานที่จัดงานมีการจุดพลุดอกไม้ไฟเล่นกันอยู่ค่ะจุดที่เป็นจุดพลุเนี่ยอยู่ด้านหลังกำแพงวัด จากนั้นก็มีคนเห็นว่ามันมีเศษชิ้นส่วนของพลุตกไปที่หน้าเวทีค่ะ
อ๋อใส่ก้อนใหญ่เลยเหรอครับ
เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยฮะ
ครับ
ขึ้นจากตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยประมาณ 4-5 ลูก
อ๋อ
แล้วก็มันจะมีอยู่ลูกที่2ลูกที่มันโค้งไปทางเนี้ย
อ๋อมันโค้งไปที่
ผมยืนเห็นอยู่ใช่มันยืนโค้งไปตรงเวทีเลย
อ๋อตรงเวทีแล้วโดนเด็กเหรอพี่
ตรงเวทีเลย โดนตอนแรกอ่ะลูกนึงก่อนมันโดนมัน
อ่า
ลงตรงด้านหน้าป้าคนหนึ่ง
ครับ
ลงตรงมันกลิ้งมาโดนขาเขา
อ๋อ
อันนั้นลูกแรกนะ
ครับ
และลูกที่สองอ่ะผมไม่รู้ว่ามันมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าโดนใครแต่เห็นอีกทีคือเด็กอ่ะร้องกรี๊ดแล้ว
ครับ
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะก็ไปพบกับกลุ่มวัยรุ่น
อ๋อนี่แหละเขาหยิบ
ที่มีอุปกรณ์บางอย่างปรากฏอยู่ด้วยนะคะมีท่อมีกระจับมีก้อนหินอยู่จำนวนมาก
ที่มาจาก นั่งอยู่ตรงไหนครับ อ๋อนั่งอยู่ที่โต๊ะเหรอ
ก็คาดว่าอาจจะเอามาเล่นกันแบบไม่ถูกวิธีนะคะเอากระจับก้อนหินใส่ลงไปในท่อแล้วก็จุดไฟจนเกิดระเบิดขึ้นแล้วก็ทำให้มีคนบาดเจ็บหลายรายเบื้องต้นสภ.พระนครศรีอยุธยาให้ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความและจะเร่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ
หน้าพิธีกรทำไง